Gossip บันเทิง5
ถ้าจะพูดถึงคู่จิ้นคำฮิตคำนี้เพิ่งถูกนำมาใช้เรียกบรรดาคู่รัก หรือคนรักในวงการบันเทิงได้พักใหญ่ โดยมีที่มาจากคำว่า Imagine ซึ่งส่วนมากมักจะใช้กับดาราหรือบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียง ที่แฟนคลับต่างก็ลุ้นให้เป็นคู่รักกันจริง ๆ นอกจอ เพราะอินจากผลงานละครที่ทั้งคู่ได้เล่นเป็นคู่พระนางกัน วันนี้ Gossip บันเทิง5ก็เลยขออนุญาตนำภาพกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักของบรรดาคู่จิ้นจากละคร โดยนำเอาเบื้องหลังมาฝากกันจะน่ารักจนทำให้ฟินได้ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ ขอเริ่มกันที่คู่จิ้นวัยละอ่อนอย่างออมสุชาและ mikeพิรัชต์คู่พระนางจากซีรีส์เรื่องฟูลเฮาส์วุ่นนักรักเต็มบ้านในเวอร์ชั่นไทย ที่ถูกแฟนๆจับให้มาจิ้นกันนอกจอ แถมยังคอยลุ้นคอยเชียร์ให้คบกันจริงๆ เพราะต่างก็โสดทั้งคู่ และวัยก็ใกล้เคียงกัน จึงทำให้สนิทสนมมากเป็นพิเศษแหม ก็เล่นจูบกันซะเสมือนจริงแบบนี้จะไม่ให้คนดูอินได้ยังไงล่ะจ๊ะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า มันคือความจริงที่ฉันอยากรู้
และจากซีรีส์เรื่องนี้เองที่ทำให้ทั้งคู่โกอินเตอร์และเป็นที่รู้จักอย่างมากในประเทศจีน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้สาวออมก็เคยถูกจับให้จิ้นกับสาวหล่ออย่างตีน่าจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย แต่ดูท่าว่าคราวนี้จะมาแรงกว่า เพราะรายการทีวีรวมถึงผู้สร้างหนังของจีนต่างก็มารุมจีบให้ทั้งคู่ไปรับงานคู่กันเพียบ รวมถึงงานในไทยก็รับทรัพย์คู่กันแบบแน่นเอียดเลยล่ะค่ะต่อกันด้วยคู่จิ้นต่างวัยอย่างหนุ่มอเล็กธีรเดชและสาวจอยลิลานีที่ถูกจับให้มาจิ้นกันจากละครเรื่องกวนคานทองกับแก๊งพ่อปลาไหลที่ก็ได้รับ feedback ดีมากจากคอละครที่แอบลุ้นคอยเชียร์ให้จิ้นกันนอกจอ ถึงแม้ว่าละครจะจบไปแล้วก็ตาม โดยมีการก่อตั้งกลุ่มแฟนคลับคู่จิ้นขึ้นมาโดยเฉพาะ บวกกับทั้งคู่ก็ยังคงตอกย้ำความฟินด้วยการโพสต์รูปภาพลงอินสตาแกรมแบบให้เห็นในฉบับที่เรียกว่าหวานเวอร์ให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่ว่า มีบางส่วนที่ไม่ปลื้มอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะด้วยวัยของฝ่ายหญิงนั้นที่มีมากกว่าฝ่ายชายถึง 11 ปี จึงทำให้ถูกมองว่าไม่เหมาะสมกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ต้องมาคอยลุ้นกันว่า สรุปแล้วคู่จิ้นคู่นี้จะไปได้นานถึงไหน เพราะต่างฝ่ายต่างก็ออกมายอมรับแล้วว่า สนิทสนมกันมากค่ะ
รักคุณจัง
ตามด้วยคู่จิ้นตลอดกาลอย่างณเดชน์คุกิมิยะและสาวยายาอุรัสยาที่ถูกจับมาจิ้นกันตั้งแต่ลงละครคู่กันเรื่องแรกยันปัจจุบัน ซึ่งก็ยาวนานมากว่า 4 ปีแต่กระแสก็ยังแรงไม่มีตก เพราะด้วยความสนิทสนมที่ทั้งสองครอบครัวมักจะไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่บ่อยๆ ทั้งไปเที่ยวและไปทำบุญ หลายคนจึงมองว่าถ้าทั้งคู่จะคบกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะต่างก็ลงความเห็นว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุด แต่ถึงแม้จะจิ้นกันให้ตายขนาดไหนทั้งคู่ก็ยังคงปากแข็งยืนยันคำเดิมว่าเป็นแค่พี่น้องกันเท่านั้นแหมณเดชน์ยายาจ๋าถ้าภาพมันจะฟ้องว่ากุ๊กกิ๊กน่ารักน่าเอ็นดูสักขนาดนี้ จะเป็นพี่น้องหรือแฟนกันก็ไม่มีใครว่าหรอกจ้า
จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอ
ปิดท้ายกันด้วยอีกหนึ่งคู่รักต่างวัยที่จะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้ เพราะกระแสจิ้นมาแรงซะเหลือเกิน จนถูกยกให้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่คู่ล่าสุดของวงการ แต่คู่นี้น่าจะต่างวัยกันจริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นคู่ของหนุ่มเจมส์จิรายุและหนูน้อยวันใหม่ แห่งตระกูลฉัตรบริรักษ์ที่ถึงแม้จะไม่ได้เล่นละครคู่กันแต่ล่าสุดก็มีผลงานการถ่ายแบบคู่ ลงปกนิตยสารสุดสัปดาห์ ด้วยอิริยาบถต่างๆ ที่สาวน้อยวันใหม่ ทั้งกอด ทั้งหอม และก็ทั้งจูบ เล่นทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างก็ฟินไปตามๆกัน แต่ส่วนหนึ่งก็ออกมาวิจารณ์ว่าภาพจูจุบกันบนหน้าปกนั้นไม่เหมาะสม จะว่าไปแล้วมันก็แล้วแต่ความคิดแล้วแต่มุมมอง ซึ่งภาพทั้งหมดก็แค่ต้องการจะถ่ายทอดความรักความผูกพันระหว่างพี่ชายและน้องสาวก็เท่านั้นค่ะ
แก้วพี่เจมส์
มองกล้องด้วยมองกล้องพี่แจ้ด้วย
ตรงพี่แจ๊ด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ซึ่งภาพของบรรดาเหล่าคู่จิ้นน่ารักน่ารักที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทุกเว็บ และจากละครทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ Gossip บันเทิง5แล้วต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ทางททบ 5 นะคะ บ๊ายบาย